อ่าอ่า
Welcome to the Underground สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เนี่ย เราจะมาเข้าสู่เกมที่มีชื่อว่า The ClassWar อ๋อ Last Week นั่นเองครับผม เป็นช่วงเวลาใหม่ที่เราจะนำคนในห้องผมมาสู้กันนะผม โดยจะไม่ขออธิบายอะไรมากมายครับ
จบ
โดยจะมีคนแต่ละคนครับ ซึ่งเขาจะมีชื่อของเขาครับ จะลงแข่งในนามอะไรก็ได้ครับ ผมเลยจัดมาให้ทุกคนนะผม มีคนชื่อว่านูระมิวสิกมินชา
จบ
บอกบอกมาสเตอร์ไคลเฟสแฮนกัน เอ็น ซี จี ที วี ซึ่งก็อยู่กับผมแล้ว
โจโอเซอร์
แล้วก็มีตัง เอ็น เอ็น เค ซึ่งถูกจัดคู่กับคุณมอสนะครับ แล้วก็ครูตาลโอ้เอาครูมาเล่นด้วยนะเนี่ยแหมเป็นไงล่ะกูรู้
แม่งเอากูจิ้ม
ลูกศิษย์ดีเหลือเกิน แล้วก็คลาสสิกมอเตอร์ไซค์แพทริกมิสเตอร์เอ็กซ์ซันซัสยูโรเดอะเลฟแมน อัน แล้วก็อ้ำชาย ท็อปสิบ
อืม
ชิคเก้นก็คือไก่นั่นแหละ ฟูลี่มูนต้นเกมเมอร์ซีเฮดเป้ดิอันไดอิง โบลิ่งแล้วก็บูมคุง
อืม
แล้วก็บิลชิปเปอร์ ห้าแซก
อืม
วันแรกก็มาแล้วผม โอ้โหย คุณบูมได้ของรักษาออกไปจากโคโนโคเปียแล้วผม คุณยูโรก็ออกไปจากโคโนโคเปียแล้ว คุณอ้ำชายก็วิ่งออกไปจากโคโนโคเปียคลาสสิกมอเตอร์ไซค์วิ่งออกไปจากโคโนโคเปีย บอกบอกมาสเตอร์ได้พวกยาไปท็อปสิบก็ได้ เฮ้ย ได้ธนูกับลูกศรเลยว่ะ เยนโน
ไปมาผมไปปะ
แสดงว่าเขาท้องก่อนวัยอันควรนะเนี่ย
อืมอืม
เขามีลูกด้วยอ่ะชื่อสอน
ไป เอามันลูกลูก
อ้าว คนละลูกศรเลย ผมก็นึกว่าลูกศรเดียวกัน เอากูไม่เล่นแล้วไอ้สัตว์
อืม
คุณอ่านนับวิ่งออกไปจาก cornucopia คุณแพทริกวิ่งออกไปจาก
วิ่งกันรัว
cornucopia ภูริมูลโบลิ่งตั้ง เอ็น เอ็น เค Music ภูริมูลและเอ้ย เอ้ย ไม่ใช่ดิ ภูริมูล แล้วก็โบลิ่งครับ สู้กับตั้ง เอ็น เอ็น เค แล้วก็มิวสิกครับ ภูริมูลแล้วก็โบลิ่งเป็นฝ่ายชนะแล้วก็รอดกลับไปครับ
ๆอืม
อ้าว ไอ้ตังหมดสิทธิ์ได้
อืม
ไอ้แคมหมดสิทธิ์ได้ ว้า
เอ๊ะ
ว้ากาก
เนี่ย
แฮนกัน แฮนกันครับ เฮ้ย แฮนกันแทงบิวชิปเปอร์
อืม
ไอ้เหี้ย
โอ้
ไอ้บิวกู
ครับผม
บิวตายห่ารอบที่แล้วนะเว้ย
บทไว้
ตอนผมเล่นที่บะที่โรงเรียนเว้ย มันไอไอโชเนี่ย มันแค่ไอแฮนกันเนี่ย มันแค่หักจมูกเว้ย มันแค่หักจมูกไอไออ่านเว้ย
อืม
รอบนี้มันมาเหนือว่ะ มันมันแทงเลยอะ
ก็ปวดไว้อะไรแก
มิสเตอร์เอ็กวิ่งออกไปจาก cornucopia ไอมอสได้ของออกไป
โอ้โหทอง
ซันซันได้ดาบออกไป ชิคเก้นวิ่งออกไปจาก cornucopia เป้ดีอันไดอิงวิ่งออกไปจาก cornucopia กูตานบินออกไปจาก cornucopia บาสวิ่งออกไปจาก cornucopia แล้วก็เครเฟสวิ่งออกไปจาก cornucopia อ้าว มินชาร่าง มินชาซึ่งเป็นเลมร่าง demon นะผม จัดการต้นเกมเมอร์ซีเฮดซะแล้ว ว้าวน่าเสียดายจังเลย
อืม
บูมคุง <coughs> บูมคุงฆ่าซันซันเยนโดโอ้
ตามหลักความจริง
my god
อืมอืม
อ่านี่ <coughs> คุณแพทนะผมจะไปฆ่าจะไปฆ่ายูโรครับแต่เป็นเสือกเป็น แต่ว่ามันกลับโดนฆ่าซะเอง ไม่ดิเรียกว่าหนีไปได้ดีกว่าไหม
เออ ใช่ใช่หนีได้
น่าจะเรียกว่าหนีไปได้นะผม แต่ว่าคุณยูโรเนี่ยหนีไปได้
อืม
<coughs> ไอ้อ้ำชายครับก็กำลังคิดอะไรบางอย่างในหัวครับ ส่วนไอ้มินชาก็เริ่มบ้าฆ่าคนครับ
อืม
ไอ้เพลเฟสมันทำอะไรกับมึงวะ
อืมดูดิ
เขียนเชสเชสอะไรสักอย่าง
เฮสตันเอสเตลเบา
แปลว่ากำลังตามติดหรือเปล่า น่าจะแปลอย่างนั้นนะผม
ไหนมาดูดิเออ
แล้วก็ คุณบาครับ
เลฟเฟ
ได้ของครับผมเหมือนจะแบบไปหาสิ่งของ คูลิมูนชิคเก้นและอันออกไปล่าคนอื่นครับเมกาทอนนะผม
อืม
ออกไปล่าคนอื่นแล้วบ๊อบบ็อกมาสเตอร์ครับ
อืม
บ๊อบบ็อกมาสเตอร์ทำให้ท็อปสิบกลัวว้าวน่ากลัวซะแล้ว
ว้าว
แล้วริวโก
อาจารย์กูโอ้โหมาโหด
แฮนกันครับ รู้สึกเหมือนโชดกำลังคิดอะไรบางอย่างในหัวมีแผนแน่นอนครับโชดกู คลาสสิกมอเตอร์ไซค์กำลังทำอะไรสักอย่างอยู่นะผมกำลังฝึกอ๋อจำได้แล้วฝึกยิงธนู
อือฮึ
<coughs> เป้ครับผมสามารถจัดการกับโบลิ่งได้ครับแต่ว่ารู้สึกเหมือนจะรอดนะผม นี่มิสเตอร์เอ็กซ์กำลังตามติดคูตานไปนะผม
อืม
นี่มีคนตายไปห้าคนนะผมวันนี้แหมน่าสงสารแต่ละคนจริงครับผม
ใช่
ตายแบบโง่ๆกันทั้งนั้นเลยครับ อ้ำชายครับ กำลังแบบเหมือนอะไรกับนูระวะกำลังทำอะไรกับบาสวะ
ส่งมาครับ
จัดไปครับเรามี Google Translate ส่วนตัวนะผมซึ่งเก่งด้านภาษาอังกฤษพอสมควรครับจัดไปครับแปล
ไหนดูดิเออรู้สึกว่าไอ้ ไอ้อ้ำน่าจะ
อ้ำทำอะไรวะ
น่าจะอะไรสักอย่างจำไม่ได้เปะเปะไม่ค่อยได้
โอ้ยรักษาไงมันรักษาให้บาส เนี่ยมันแปลว่ารักษาคูลิมูนก็รักษาให้โบลิ่งนะก่อนหน้านี้สองคนนี้
เออ
tag team ไปค่ายตังกันนะผม
ครับผม
ท็อป สิบและ เอ็น ซี จี จับมือเป็นพันธมิตรกันชั่วคราวครับแพทริกหลับอย่างสบายใจ คลาสสิกมอเตอร์ไซค์พยายามก่อไฟแต่ก่อไฟไม่ติดเลยนอนหลับแบบไม่สบายโอ้ควายจริงๆครับ คุณอ่านครับกำลังนอนอยู่ครับ คุณเป้ครับได้ของเหมือนจะได้มิมิเชลอะไรสักอย่าง
อืม
ได้มีดป่ะได้มีด
ปิดคิว เออส่งมาดิรออะไร
เฮ้ยได้มีดได้มีดหรือเปล่าไม่แน่ใจว่ะอ่ะ
มีดดิ มีดมันมีคำแปลหลายอย่างอะ
เช่นแบบเช่นเหยินเงี้ยเหรอ
เดี๋ยวๆอันนั้นไม่ใช่ละ
อันนั้นมันมึงไม่ใช่เหรอเหยินเนี่ยนั่นมันมึง <coughs> เดี๋ยวผมจะขอไปไวหน่อยครับเพราะตอนนี้หิวข้าวแล้ว
ปีได้ปีอันไหนยิ่งได้รับยา จากสปอนเซอร์ปริศนา
คุณเป้ได้ยาจากสปอนเซอร์ปริศนาครับ <coughs> อ้าวตัวเก่งสองตัวกำลังจัดการแล้ว <coughs> มิสเตอร์เอ็กครับแล้วก็บอบมาสเตอร์สู้กับยูโรเดอะเลฟแมนแล้วก็คูตาน
โอ้โห
ยูโรเดอะเลฟแมนแล้วก็คูตานรอดเยโดตัวเก่งนอนเก็บไปสองคนแล้วว่ะ
เอโดโอ้โห มาแล้ว
บอกแล้วตัวเก่งไม่เคยรอดด้วย เคลเฟสนะผม เคลเฟสไปบอกให้ไอ้บูมเนี่ยช่วยฆ่าเขาครับแต่ว่าบูมคุงไม่ยอมฆ่าเคลเฟสเลยยังมีชีวิตอยู่ครับ มินชากับแฮนกันกับเฮ้ยมินชาชวนให้ชวนให้แฮนกันมานอนด้วยกันครับ
อืม
ส่วนชิคเก้นไอไก่กำลังก่อไฟ
ทุกวันนี้คนย่างไม่พอหรอวะ
top สิบครับ <coughs> top สิบทำให้ให้เคลเฟสกลัวผม ยูโรเดอะเลฟแมน แปลว่าอะไรวะ
อืม จัดไปลูกนายไปพี่ส่งมา
อ่ะแปลให้กูหน่อยระหว่างนี้ผมก็จะแดกข้าวเป็นช่วงๆนะผมเพราะตอนนี้หิวข้าวมาก
ยูโรอาจะยูโรเดลิฟแมนจะฆ่าอ้ำแต่ฆ่าไม่ฆ่าไม่ไม่อยากฆ่า ไอ้อ้ำเลยฆ่ายูโรแทน
เยดโด
มั้งนะมั้งนะ
แสดงว่า
ไม่ใช้ก็ถูก
แสดงว่ายูโรน่าจะตายครับ คลาสสิกมอเตอร์ไซค์แล้วก็
อืม
ชิคเก้นออกไปล่าคนอื่น
โอ้โห
มินชากำลังกำลังอะไรเนี่ยจะไปเช็ค มันพยายามกำลังจุดประกายความคิดนะผม เฮ้ย
โอเคเรื่อง
ไอแพทต่อสู้กับไอมอสแต่มอสยังรอดได้ครับโอ้รอดรอดรอด
เรื่อง skill ความโหด
ครับครูตาลกำลังใช้หอกจับปลาอยู่ครับ <laughs> ชิวแล้วกันครูตาลชิวครับ
ไม่ต่างอะไรพวกเราเลย
อ้ำอ้ำชายครับอ้ำชายกับ เฮ้ยอะไรวะ
อืม
แปลดิกูเดาว่ามันไม่น่าจะเกิดเรื่องดีขึ้นกับไอโชดว่ะ
อืม อ้ำชาย แทง ไอ้โชดด้วยดาบ
โอ้ โชดกู ไอโชดโดนแทงด้วยดาบโอ้ ไอโบลิ่งเริ่มบ้าครับผม นูระแซน นูระและ เป้กำลังออกไปแบบเหมือนออกไปค้นหาของบางอย่างครับจับมือแล้วร่วมกันค้นหาของ
มาออกแบบแต่ของ
ปุริ ปุริมูลครับ ทำอะไรไว้เนี่ย
อืม
อีกแล้วครับ Google Translate ส่วนตัวแปล
อืม ภูริพยายามจะจุดเออเดี๋ยวนะเออเดี๋ยวทำไมมันเหมือนลางไม่ดีวะ น่าจะประมาณว่าไอ้
อธิบายมาเนี่ยครับ Google Translate ส่วนตัว
น่าจะประมาณว่าไอ้ภูริ มัน ซุ่มซุ่ม
มันควายใช่ไหมมันมึงไง
เปล่ามันซุ่มตัวเองมันซ่อนตัวเองในพุ่งหญ้า
อ๋อเออแค่นั้นแหละที่กูต้องการจะรู้ ส่วนคุณบูมครับรักษาแผลตัวเองครับสงสัยเขาคงจะเป็นอะไรมากนี่
อืม
วันวันต่อมาวันที่สองครับปืนใหญ่ถูกยิงออกไปสี่นัดครับมิสเตอร์เอ็กตายบูมเฮ้ยไม่บล็อกบล็อกมาสเตอร์ตาย อันตายแฮนกันตาย
อ้าวลืมกู
โจตายโจ ตายไม่เป็นไรไม่ใช่กูฮ่าฮ่ากูไม่เล่น
ไม่ ไม่ ไม่ใช่กู
บูมคุง
กูยังไม่ตาย
บูมคุงนูระแล้วก็ยูโรเดอะเลฟแมน แล้วก็อ้ำชายอ้าวแสดงว่ายูโรยังไม่ตายครับ
อ้าวเหรอ เออเยี่ยม
ครับผม เฮ้ยแสดงว่าคนที่ตายเมื่อกี้เนี่ย อ๋อไออันตาย
อืม
เพราะเมื่อกี้เนี่ยไออันมาสู้กับยูโรใช่ไหม
บอกแล้วอาจจะไม่ให้ อาจจะยูโรไม่ก็ไออัน
นี่ไง <coughs> กูตาแล้วก็มินชาอ่าผมแล้วก็ไอ้มอสครับกำลังนอนคิดถึงเรื่องต่างๆนานาครับ
เดี๋ยวนะทำไมกูต้องเกี่ยวด้วย
ไอ้ท็อปสิบไอ้ท็อปจุดไฟไม่ติดเลยนอนแบบไม่อุ่น
เกิดอะไรขึ้น
ส่วนไอ้
นั่นไง
ไอ้ไก่ ได้น้ำจากสปอนเซอร์ปริศนาเครเฟสนอนหลับแบบสบาย
โอ
ฟูริ
้ อืม
ได้เชิญชวนให้โบลิ่งมานอนด้วยกันเฮ้ยสองคนนี้เขามีอะไรด้วยกันบ่อยแล้วนะเว้ยตั้งแต่ตอนรวมหัวกันค่ายตังช่วยรักษาแผลกันเฮ้ย
เออเออ อืม
รักหักเหลี่ยมโหดก็มาว่ะ
บอกเลยน่าจะเป็นคู่จิ้น
แพทริกคลาสสิกมอเตอร์ไซค์เป้เดอะไดอิง กำลังกำลังร้องเพลงกันอยู่โอ้เพลงเฮียเสียงเฮียพวกนี้โคตรห่วยแตก
โอ้โห ใช่ใช่
ว้าวครูตาลจัดการไอ้อ้ำได้แต่ไอ้อ้ำยังมีชีวิตอยู่ว้าว
อืมอืม
มิน มินชารักษาแผลโอ้ดูหน้ามึงก็รู้แล้วว่ามึงมีมีแผล
อืม
คลาสสิกมอเตอร์ไซค์นูระแล้วก็บูมคุงคูลิมูนแพทริกออกไปล่าคนอื่น
อืม
ชิคเก้นและท็อปสิบจับมือเป็นพันธมิตรเพื่อหาของอะไรบางอย่าง
โอ้โห
ยูโรเดอะเลฟแมนกำลังสำรวจแม่น้ำเป้เดอะไดอิง
อืม
ออกไปล่าคนอื่น เอ็น ซี จี ที วี อะไรวะกูเดาว่าไม่น่าจะเกิดเรื่องดีขึ้นว่ะ
อืม
แปล Google Translate จงแปลซะจะ
เออ
Google Translate เดินได้
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ยิบหายกูกินเบอร์รี่พิษ เพื่อนเอ้ย
อะไรเหรอ
กูกินเบอร์รี่พิษใช่ไหมวะ
ตายห่าครับ
ได้ป่ะ
เคเฟส
ไม่รู้กินกินเนี่ยกูว่าแล้ว
เคเฟส เคเฟสทำอะไรบางอย่างกับโบลิ่งครับจัดการแปร แต่เหมือนน่าจะตายนะผมน่าจะตายขอเวลาแป๊บนึงครับ
อืมฮึ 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 เข้าใจละ
อ๋อ
ว่า เพื่อนเรารู้แล้วโบลิ่งเป็นไร ไอ้ไม่เป็นไรหรอกแต่ไอ้เฟสอาหารเหตุความเข้าใจของไอ้โบลิ่งแล้ววิ่งหนีไป ไอ้เฟสรอด จากการที่โบลิ่งเหมือนจะฆ่า
ไปนะไม่ได้ยินเหี้ยกูอยู่ข้างล่าง
ไม่บอกเรา
มาเนี่ย
มายัง
มาแล้ว
ไอ้
เป็นไร
ไอ้เฟส ไอ้เฟสมันหันเหตุความเข้าใจของไอ้โบลิ่งแล้วมันก็วิ่งหนีไป
อ๋อแค่นั้นใช่ไหม อ้าวไอ้มอสตาย
ไอ้ ชิบหาย
ควายแดกแดกเบอร์รี่พิษ คลาสสิกมอเตอร์ไซค์กำลังพยายามร้องขอให้ใครสักคนช่วย โบลิ่งฝันร้าย
เดี๋ยว
ไม่แปลกใจหรอกมึงเพิ่งเจอเรื่องเหี้ยมา เฮ้ย มินชาสังหาร ฆ่าไอ้บาสตอนที่มันนอนอยู่
โอ้โห
ว้าว ยูโรสามารถถ้าชนะไอ้เป้เป้ดีอันไดอิงได้แต่ไว้ชีวิตเขาว้าว
สาธุขอ โอ้ กูขอจะตายเลยกินเบอร์รี่พิษเนี่ย
โอ้กูเดาว่านี้จะเกิดเรื่องไม่ดีกับเฟสว่ะ แปลดิ
ยังไงครับ
ไอ้ Google นำทะเลเดินได้
อ้าวชิ อ้าวชิบหายกูอีกแล้ว
เออมึงอ่ะจะใครอีกอ่ะ Google นำทะเลเดินได้
ก็ต้องรอดิ อืม อืมอืม ฟังนะไอ้เฟสมันขอให้ไอ้ท็อปฆ่าได้ไอ้ท็อปไม่ฆ่าไอ้เฟสเรายังมีชีวิตอยู่
เออ ไอ้อ้ำกำลังทำอะไรบางอย่างอยู่ เช่นไอ้ไอ้ไก่กำลังร้องขอให้ใครสักคนช่วย เฮ้ยไอ้บูมแทงคูลิมูลด้วยดาบ
อืม
เอ็ดโดไอ้บูมโหดว่ะ
โอเค
อะไรวะไอ้แพทมันตกลงไปในอะไรสักอย่างเนี่ย
อือฮึ
แต่ดิตกไปในหลุมหรืออะไรสักอย่างป่ะ
จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบพริบพริบ เออ โอเค โอเคไอ้แพทตายไอ้แพทตายโง่
ใช่ไหม ตกไปในหลุม
ไอ้แพทตกไปใน
ตกจากต้นไม้
แม่น้ำที่ ไอ้แพทตกไปในแม่น้ำที่มันแข็งแล้วมันจมน้ำตาย
อ๋อคือเอาง่ายๆคือมันจมน้ำควายควายครับ
ใช่
ตาลทำอะไร
อะ
อัดแปะดิ
สิ่งที่คือครับครับแปลอยู่ครับ ครูตารู้สึกเฮ้ยอย่าเรียกดิ
เร็ว คนดูเขารอฟังกันอยู่
ไอ้ง่ายกูตายเออครูตาล หลุดออกจากความอ่อนเพลียเออไอ้ง่ายคือหายอ่อนไอ้เนี้ยยังไงหายเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคุณตาลกำลังพักเหนื่อย
อืม
ง่ายๆดีวะ ไอ้เป้เป้ดีอันไดอิงกับเคเฟสจับมือเป็นพันธมิตรกัน
อืม
บูมคุงได้ของจากสปอนเซอร์ปริศนา
มันคืออะไรอยากรู้
ไอ้อ้ำ ได้หมวก แฮทเชส แล้วว่าหมวกไหม จากสปอนเซอร์ปริศนา กูตาน
ไม่บอก
ยิง
ตาอะไร
ยิงธนูใส่โบลิ่งแล้วก็ฆ่าเขาได้สำเร็จเด็ด
เอ้ย เอ้ย
กูตานมาเหนือว่ะตัวเต็งที่ยังเหลือรอดคนเดียวเลยนะเนี่ย
เออ อืม
ยูโรเดอะเลฟแมนได้ของจากสปอนเซอร์ปริศนาชิคเก้นนูละ
อย่าบอก โอ้โห
แล้วก็คลาสสิกมอเตอร์ไซค์ออกไปล่าคนอื่น
อืม
นี่มินชาขอให้ท็อปสิบฆ่าแต่ท็อปสิบไม่ฆ่ามินชาเลยยังมีชีวิตอยู่ไอ้ท็อปแม่งเทพว่ะ
เด้
วันนี้มีคนตายไปสามคนนะครับได้แก่ บูลิมูนแพทริกแล้วก็ โบลิ่งอ้าว
อ่ะเดี๋ยวกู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 ตายตั้งแต่เมื่อไหร่กูตายตอนไหนวะ
เออนี่ไงไอไอไอโบลิ่งโดนกูตาลฆ่าเยันโด
เออแล้วแล้วตูตายตอนไหนวะ
อ้าวมึงจำไม่ได้เหรอที่มึงกินเห็ดที่มึงกินเหมือน <laughs> กินอะไรพิษๆเข้าไปอ่ะจำไม่ได้
ไอ้เบอร์รี่พีช เบอร์รี่พีชเดี๋ยวตอนตอนที่มึงบอกนี่คือตายแล้วเออปืนใหญ่ยิงใช่ไหม
เออใช่อ่ะฮะใช่ใช่ใช่แปลดิกูตาลกูตาลโดนอะไรวะยูโรทำอะไรกูตาลเนี่ย
อืมนี่ไง อืมรับลมคมในกันไอ้ยูโรเนี่ย อืม เฮ้ยจ้า เออมีความรู้สึกว่าน่าจะมีเรื่องร้ายจากที่กูแปลแล้ว นั่นก็คือ นั่นก็คือ นั่นก็คือกูลืมคำศัพท์ นั่นก็คือไอยูโร
เร็ว
ช่วยให้กูตาลเข้าไปในที่พักพิงของ ไอ้นั่นคือยูโรให้กูตาลไปพักในที่ของมัน
อ๋อเอาง่ายๆคือยูโรมันพาคุณตาลไปพักไปที่ของมัน
อือฮึ
สองคนนี้เคยแพ็กทีมคู่กันหลายรอบไปนะเนี่ย
เออ
เฮ้ย ไอ้บาสแทงแทงเป้ดีอันไดอิงด้วยดาบ
อู้
ไอ้อ้ามได้ของแต่สปอนเซอร์ปริศนาบูมคุง ฆ่าไอ้ไก่ขณะที่มันนอนหลับ
นั่น นั่นไงตายอนาถอีกหนึ่งตัว
มินชาเคลเฟสและท็อปสิบนอนหลับอย่างสบายใจเหมือนมึงไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ครับยังไง อืม
คลาสสิกมอเตอร์ไซค์กำลังสเต็ปโชว์คือยังไงวะเต้นโชว์อะไรแบบนี้ป่ะ
เจ็บเจ็บ เจ็บโชว์
บูมคุงอะไม่สามารถหาทางออกจากป่าได้ควาย
เอ้าไอ้ควาย
เคเฟสฆ่ากูตาลด้วยอาวุธของเขาโอ้โห
เฮ้ยกูตาน
กูตาลตาย
กูตานไม่ทุบไปแข่งหมดแล้ว
กูตา ลไม่
ไม่ไม่กูตาน
ยูโรจัดการสังหารมินชา
โอ้ย
เก่งเริ่มลดลงไปแล้วนะเนี่ย
ไอ้ไอ้ยูโรมันมาโหดว่ะ
อ้ำชายไม่สามารถโดดจากป่าได้ท็อปสิบไม่สามารถโดดจากป่าได้ ไอ้บาส
อืม
เหมือนจะเจอคนพบรูปบางอย่างเกี่ยวกับเพื่อนและเหมือนจะหยิบรูปของเพื่อนและครอบครัวขึ้นมาอ่ะขึ้นมาดู
อืม
นี่ไอ้อ้ำมาขอให้ให้ไอ้บาสฆ่าแต่ว่าก็บาสไม่ฆ่าอ้ำเลยยังมีชีวิตอยู่อ้ำชายยังมีชีวิตอยู่ ท็อปสิบ
อ่า
discover เหมือนท็อปสิบจะบ้าไปแล้วไม่ได้ cover เคปต่างหากล่ะ
หืมก็โอเคก็สำรวจถ้ำไง ไม่สำรวจเดี๋ยวถ้ำ
อ๋อเหรอ
อืม
ยูโรเดอะเลฟแมน <coughs> กูชักเริ่มปวดคอแล้วเนี่ยแหกปากคุยเนี่ย
เออ
แปลดิ
คุยกัน
ยูโรทำอะไรวะ เหมือนกำลังฝึกยิงธนูป่ะ
ยูโร ฝึก ยิงธนู
เออกูว่าแล้ว เคเฟสกำลัง step dance อยู่มึงว่างใช่ไหมเนี่ย มินชาตามหาแม่น้ำควายครับตามหาแม่น้ำบูมคุงกำลังทำทำสมาธิ
อืมเต้นกันมันเลย เออ
เอาจริงดิวะมึงทำสมาธิเนี่ยนะ
อืม เอาจริงดิ
นี่
เออเพลง
วันต่อมาปืนใหญ่ถูกยิงออกไปทั้งหมดห้านัดอีกแล้ว เป้ดีอันไดอิงชิคเก้นแล้วก็คลาสสิกมอเตอร์ไซค์เฮ้ยไอ้ดอยตายตอนไหนวะ
อืม ก็มันตายตอนไหนวะจำไม่ได้เออเหมือนเหมือนเห็นมันผ่านอยู่อะฟังได้
ไป
ก็ก็ย้อนไปดู
ย้อนอยู่เนี่ย โอ้ยนี่ไง เอ้ยรู้สึกเหมือนคำว่า step ที่เขาว่านี่คือเหมือน <coughs> อ๋อ <coughs> เหมือนจะเดินไปเหยียบกับดัก เอาแล้วเดินไปเหยียบกับดักเข้าแล้วมึง
เอาง่ายคือ step มันมีคำละ step มันมีหลายคำแปลมึงลองหาดูมึงจะรู้
ไม่ไม่กูกูดูเนี่ยกูรู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น อ้าวไอเคเฟสงั้นแสดงว่าไอเคเฟสก็โดนนะดิ อ้าวตายห่าดิมึงไอเฟสเพิ่งฆ่ากูตาลไปเอง
อืม ตาย
ตายไปแล้วครับห้าคนวันนี้เป้เดียนไดอิงชิคเก้น
สงสัย สงสัย
คลาสสิกมอเตอร์ไซค์คูตาลแล้วก็เครเฟสตายไปแล้วห้าคนครับ
ตอนนี้เหลือกี่คน
ชีวิตไอ้ มันควายกันหรือเปล่าเนี่ยบูมคุงยูโรเดลิยูโรเดเลฟแมนนูละท็อปสิบแล้วก็อ้ำชิวมินชากำลังไปล่าคนอื่นก็เหลือพวกมึงแค่หกคนเนี่ย
ทำไม โอ้ โหเพราะสองคน เดี๋ยวมันร่วมมือกันทุกคนเหรอ
ไม่ไม่ไม่ กูแปลผิดบูมคุงยูโรเดเลฟแมนแล้วก็นูระท็อปสิบแอนอ้ำชิว จัดการฆ่ามินชาโอ้มึงต้องใช้คนสี่คนในการฆ่ามินเลยเหรอวะ
เออลุมสกรรมเนี่ยนะ
เรียบร้อยครับตายห่าไปหนึ่งคน มินชาตาย
เออ
บูมคุง
ดีแล้ว ครั้งนี้ไม่ติด top ten
บูมคุงนูระและยูโรเดอะเลฟแมนนอนหลับอย่างสบายใจ
ไงสองตัวนี้
ท็อปสิบฆ่าฆ่าไอ้อ้ำชายด้วยธนูของเขา
โอ้ย
ยูโรสำรวจถ้ำ
นั่นไงไอ้นี่ก็
นูระกำลังเหมือนกำลังคิดว่ารู้สึกง่วงนอน
เออ
รู้สึกหมดหมดหมดแรงอะ ท็อปสิบกับ
เออเออ
ท็อปสิบกับบูมคุงตัดสินใจเป็นพันธมิตรกันในวันนี้
อืม
<coughs> อะไรวะเนี่ย ดูดิ
อืม
กูรู้สึกว่าจะไม่มันมันจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นว่ะ
อย่าเออ
ไอ้ท็อปมันทำอะไรวะ
เฮ้ยเป็นเลยมีฮาโคตรอ่ะ
อะไรวะ
ไอ้ท็อปยูโรโดดออกไปหลุมที่มีกลุ่มกระต่ายไปไปยันโลกวันเดอร์แลนด์แล้วไปเจอแม่มดสาปให้เป็นหิน
เดี๋ยว
มาไหม
เออว่ะ นี่ไง ยูโรแล้วก็ ท็อป สิบ มันมีแบบนี้ในอันใน
ยูโรไอ้ท็อปโดด
Hunger Games ด้วยเหรอ บูมคุง
ไปวันเดอร์แลนด์ได้ไง
อ่ะ Google Translate ส่วนตัว แปลอีกแล้ว เหมือนรอบนี้จะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นกับ
มึงหายเงิน
เหมือนจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นไก่บาส
อืม มึงหาตรงที่มึงจะไปวันเดอร์แลนด์เนี่ยเออมึงไปกันทำไม
เฮ้ยเดี๋ยวนะ มึงตายเพราะวันเดอร์แลนด์กันเนี่ยนะ ควายชัดๆ
<laughs> เออเดี๋ยวนะ ไอ้ เออวะ
ไอ้บูมให้บาสกินยาพิษเข้าไปปะ
ตายสองอ่ะ ไอ้บูมจมน้ำไอ้บาสโดนฉลามแดก
อ้าวคือยังไงอะสรุปใครชนะในงานเนี้ย
เอา
อ้าวสี่คนตายรวดเลย
เหรอ อ้าวชิบหาย
ผู้ชนะใน Hunger Games ครั้งนี้คือไอ้บูม
ไม่ไป เออ
อ๋อเหมือนว่า เหมือนว่าไอ้บูมเนี่ยล่อไปล่อไอ้บาสไปให้โดนฉลามแดก โอ้โหเหี้ย
อืม ยังไงกันแน่
ไอ้บูมชนะว่ะ เราไปดูสถิติกันดีกว่าว่าใครตายกันตอนไหนบ้าง
เออเดี๋ยวนะที่จริงมันต้องเป็นจมน้ำดิเออแล้วไงไงวะ
เออควาย <coughs> นี่ครับคนตายคนแรกคนตายคนแรกคือใครวะ
ที่จริงไอ้ ไม่น่าเลย
ครับคนตายคนแรกคือไอ้ตัง แล้วก็เหมือนมันจะเรียงกันยังไงคือแบบจากซ้ายไปขวาหรือขวาไปซ้ายวะ
อืม
กูว่าน่าไอ้ตังไอ้ตังตายคนแรกๆกูว่ามันก็น่าจะเป็นไอ้ตังก่อนดิ
ไม่น่าดูดิ ไม่ไอ้บิวตายก่อนดิ
ไอ้ต้นด้วย อ๋อเอาเอาเป็นว่าคนคนที่อยู่รอดคนที่ชนะคือ ไอ้บูม ไอ้ไอ้บาสอันดับที่สองยูโรอันดับสาม
อืม เฮ้ย เดี๋ยวทำไมเวลาจัด
อันดับ อันดับอันดับสี่คือท็อปไอ้ท็อปอันดับห้าไอ้อ้ำอันดับ อันดับหกไอ้มินชาโอ้เชิด
อืม
หาแป๊บเลยชีวิตกู โอเคครับ ก็ขอจบกับคลิปแค่นี้ครับมันเป็นคลิปที่หักมุมมากนะเนี่ยบูมชนะได้ไงวะ
หักผมอ่ะ
มันหัก
เออนั่นดิ
แป๊บหนึ่งครับคุณครับช่วย
เออที่จริงมันต้องจมน้ำ
เอ้ยแต่มันหาตรงตรงไอ้บาสจมน้ำโดนฉลามกินเนี่ย
ไม่คือตอนแรกมันต้องเป็นไอ้บูมจมน้ำแล้วจมน้ำอ่ะแล้วไอ้บาสก็โดนกินโดนฉลามกินดิ
และเองแปลยังไง
เออ
เออเออช่างมันเถอะ Hunger Games อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้อย่าคิดมาก
ไม่ มันก็ เออ
บูมชนะครับตามนั้นครับแล้วเขาก็จะได้รางวัลครับรางวัลที่
อย่างเช่นแม่งไปวันเดอร์แลนด์กันได้ไงไม่รู้
โอเคครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมไว้เจอกันใหม่ชาติหน้าสวัสดีครับ